สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับป้าจุ๊บ ชาแนลคนกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้อยู่ ริมถนนค่ะ เอาขยะออกมาทิ้งเลยถือโอกาสทำคลิปไปด้วยค่ะทุกคนค่ะ นานๆจะได้ออกมาทีเนาะ กล้วยอย่างงามเลยค่ะทุกคน เดินส่องดูบรรยากาศค่ะ ทางโล่งเลยใช่ไหมคะทุกคนเงียบ มันเป็นซอยค่ะทุกคนค่ะ ซอย ตอนนี้6:30ค่ะ 6:30พอเดินเข้ามาในซอยก็จะ เงียบๆนะคะทุกคน อยู่ในความสงบ นี่จะเป็นบ้านเช่านะคะทุกคน ส่วนมากจะเป็น ครูสอนภาษาต่างชาติมาอยู่กันนะคะ 5-6 หลังติด แต่ว่าถึงจะเขาจะไม่อยู่กลางวันแล้วเขาไปสอน แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ทุกเสาไฟฟ้ามีแต่กล้อง มีแต่กล้องวงจรปิด เดี๋ยวนี้ กล้องนี่แหละคือ หลักฐานเด็ด ไม่ต้องอาศัยคนแล้วค่ะทุกวันนี้ เพราะว่ากล้อง มันบอกความจริงได้ทุกอย่าง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ จะเข้าบ้านแล้วถึงบ้านแล้วค่ะ นกเยอะแยะเลย เงียบเงียบค่ะทุกคน ยามเย็น จะเห็นดวงจันทร์ ครึ่งเสี้ยวเล็กๆ เงียบสงบ